สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ วันนี้ต้องถือว่าเป็นวันพิเศษมากๆสำหรับรายการของเรานะฮะที่เป็นรายการที่จะมาเปิดปมปัญหา
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องเอวหนาๆของสาวๆทั้งหลาย
ปัญหาหนักใจเลยนะคะอาจารย์
โอ้หนักใจมากเพราะปัจจุบันนี้หลายคนเอวหนาเหลือเกินนะคะ
ใช่ค่ะ
บางคนที่ดูไปดูมานี่จะเกือบจะเหมือนถังน้ำมันแล้วนะคะ
หนาทั้งตัวเลย
คือหนาทั้งตัวเท่ากันไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้
ค่ะ
Fit and Firm Figure ของเราเนี่ยจะทำให้คุณสาวๆทั้งหลายที่มีปัญหากับเอวหนาเนี่ยได้รับรู้อะไรเพราะวันนี้เนี่ยเราพิเศษจริงๆไม่เหมือนกับทุกๆครั้งที่เราเคยทำรายการนี้มา
ใช่แล้วล่ะค่ะและที่อาจารย์ว่าพิเศษในวันนี้นะคะ ก็คือเราจะได้พูดคุยกับศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะ ผู้ซึ่งทำการค้นคว้าวิจัยหรือเรียกง่าย ๆ ว่าท่านเนี่ยเป็นผู้คิดค้นโลชั่นสูตร Slim Safe นี้ขึ้นมา เป็นโลชั่นที่คุณผู้ชมหลาย
ค่ะ
ๆ คนเนี่ยได้นำกลับไปทาเองที่บ้านทั้งเช้าและเย็น แล้วก็กลับมาบอกกับเรานะคะ ว่าเป็นโลชั่นที่ใช้แล้วได้ผลจริง ๆ เลยค่ะอาจารย์
พูดถึงอาจารย์พิเชษฐ์นะคะ
ค่ะ
ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ไทย ที่ได้ใช้ความรู้ความสามารถเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่มีในประเทศไทยพวกสมุนไพรแล้วก็ผลหมากรากไม้อะไรต่างๆนะคะที่จะทำให้คนไทยเราเนี่ย
ค่ะ
มีสุขภาพดีมีผิวพรรณดีมีรูปร่างดี
ค่ะ
เพราะสิ่งที่ท่านทำมาเนี่ยนะครับบางเรื่องเนี่ยก็ไปดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะครับ
ส่วนอื่นด้วยนอกจากความงามนะคะ
ใช่บางเรื่องก็จะทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยผ่องใสนะสบีรู้ไหมหน้าพี่เนี่ยนะ มาจากผลงานของท่านเลยแหละ
อ๋อจริงเหรอคะอาจารย์
จริงๆ
ถึงว่าผิวของอาจารย์ใสนะคะ
พี่ใช้ Seven Miracle ซึ่งเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่อาจารย์พิเชษของเรานี่แหละค้นคว้าขึ้นมา
น่าสนใจนะคะอาจารย์
ใช่และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยท่านก็ทำในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างด้วย
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของท่านเนี่ยนะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าไม่แพ้ของต่างชาติ
อือหือ
นะฮะคุณภาพไม่แพ้ต่างชาติราคาคนไทยเอื้อมถึงและเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งหลายที่ได้รู้ว่านักวิทยาศาสตร์ไทยทำอะไรได้ดีขนาดนี้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเรียกว่าดีครบในทุกด้านเลยนะคะอาจารย์คุ้มค่าจริงๆค่ะแล้วนับเป็นโอกาสอันดีนะคะที่เราจะได้ถามถึงแนวคิดการค้นคว้าวิจัยจนได้เป็นโลชั่นสูตร
ค่ะ
Slim Safe นี้ขึ้นมานะคะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรามาร่วมพูดคุยกับเรากันเลยดีกว่าค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ครับ
อาจารย์ครับผลิตภัณฑ์ของอาจารย์รอบนี้ตั้งชื่อเนี่ยชัดชัดเรียกว่ามัน self explain เลยนะมันบอกกับตัวมันเองเลย
ครับ
slim ก็คือจะผอม
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ slim safe นะก็แปลว่าเป็นการผอมได้อย่าง
ครับ
ปลอดภัย
ปลอดภัย เพราะจริงๆแล้วคนเราอยากผอมเนี่ยก็จะมีวิธีการต่างๆนานาในการที่จะทำให้ตัวเองผอมลง
เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
แต่บางอันมันก็เป็นสิ่งที่มีผลข้างเคียงที่น่าเป็นห่วงเป็นใยแต่ของอาจารย์เป็น Slim Safe ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
ครับ เราตั้งชื่อ Slim Safe เพื่อจะให้แปลว่าเพรียวได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ฮะ
ก็เนื่องจากว่าเมื่อประมาณสัก8 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็มีสาวน้อยคนหนึ่งไปเอาไขมันไปดูดไขมันออก
ค่ะ
ครับ
มาจากเอวเพื่อจะไปประกวด นางงามอะไรตรงไหนสักแห่งหนึ่งแล้วก็เสีย
ค่ะ
ฮะ
ชีวิต
อ๋อ
อุ้ยจริงหรือเปล่า
นะฮะเสียชีวิตที่เชียงใหม่
น่ากลัวมากเลยนะคะ
ถึงระดับนั้นเลยเหรอฮะ
ครับที่เชียงใหม่
อ
นะครับ
ื
อ๋อ
ม
ก็เกิดภาวะความกลัวเกี่ยวกับ
ถึงกับชีวิตเลยนะคะอันนี้
ครับเสียชีวิตเนื่องจากว่าไขมันไปอุดตัน
อืม
ค่ะ
ที่ค้างอยู่ไปอุดตันบริเวณที่ควรจะไปเลี้ยงหัวใจนะครับ
อืม
แล้วก็เสียชีวิตไปก็เกิดความกลัวเกี่ยวกับการลด กระชับสัดส่วน
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ทั้งหลายแหล่ในประเทศไทยตอนนั้นก็มีปัญหาไปหมด
อืม
คนที่อยากจะลดสัดส่วนก็ไม่กล้าก็ไม่มีทางเลือกที่จะทำอย่างไรนะครับ
ฮะ ฮะ อืม
เราเองเรามีผลิตภัณฑ์อยู่นะฮะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
ซึ่งผ่านการทดสอบ3สถาบันทางการแพทย์อย่างถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็สรุปผลออกมาว่าใช้ได้ผลปลอดภัยได้ผลข้างเคียงคือทำให้สามารถลดสัดส่วนได้
ครับ
ในความรู้สึกของเราก็คือว่าเมื่อเราใช้กินยังไม่มีปัญหา อยากนั้นนั่นเลยก็ใช้ตัวนั้นน่ะไอ้องค์ประกอบเหล่านั้นน่ะมาผสมเข้าไป ในครีม
ครับ
เพื่อจะใช้ทา
อ๋อใช้ทาแทนกิน
บริเวณใช้ทาแทนกินนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ทา วันละ2 ครั้งนะครับ
เช้าเย็นนะคะ
เช้าเย็นก็ควรที่จะลดได้แล้วเราก็มีการทดสอบ
ค่ะ
หลังจากที่เราแน่ใจว่าไอ้สูตรที่เรา ใช้ลด สัดส่วนตรงนั้นน่ะมันสามารถซึมเข้าไปได้บริเวณที่เราทาแล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทดสอบในระหว่างอาสาสมัครทั้งหลายแหละ ก็พบว่าภายใน7 วันนะอาจารย์
ครับ
ทาเช้าทาเย็นนะครับก็ในกลุ่มอาสาสมัครทั้งหมดเนี่ยมันก็ลดเอวลงไปได้ทุกคน
ครับ
ค่ะ
บางคนส่วนที่ลดไปมากที่สุดก็คือ4
อืม
เซนครึ่ง
ครับ
บางคนก็ 2 เซนกว่านะ
อืม
ครับ
ครับโดยสรุปออกมาเฉลี่ยแล้วทาเช้าทาเย็นวันละ2 ครั้งเนี่ย ลดเอวเฉลี่ยแล้วส่วนที่ลดไปมากที่สุดคือ3 เซน
ครับ
นะฮะก็คือเป็นที่มาของสโลแกนของเราที่ว่าเพียงทาพาเพรียว
อ๋อเพียงทาพาเพรียว
อืม พาเพรียว
ครับ
ไม่ต้องตบไม่ต้องทุบนะฮะ
ครับไม่ต้องทุบครับแต่ทีนี้ถึงจะอย่างไรก็ตามในคนไทยใจร้อนนะครับ
อ่า
ค่ะ
เพียงทาพาเพรียวไม่พอก็บอกอาทิตย์หนึ่งแหมกว่าจะต้อง
กว่าจะได้สัดส่วนที่พอใจค่ะ
7 กว่าจะได้ ลดตั้ง 3 เซนหนึ่งอาทิตย์เชียวเหรอ
ค่ะ
แล้วมันจริงหรือเปล่านะมันเดี๋ยวจะใช้ไปวันที่7 แล้วยังไม่ลงยังไม่
ไม่แน่ใจ ใช่ค่ะ
ก็ไม่มีใครยังไม่มีใครเชื่ออยู่ดีเพราะฉะนั้นเราก็เอาว่าถ้าไม่เชื่อ จะทำให้ดูเลยนะจะทำให้
อืม
เพียงทาพาเพียวถ้าไม่เชื่อก็นวดครั้งเดียวให้เพรียวทันใจไปเลย
อ่
ให้เห็นชัดเจนกันไปเลยพิสูจน์ไปเลย
เห็นชัดเจนเลย นั่นคือที่มาของการใช้1ขวดของสูตรสลิมเซฟเนี่ย
ค่ะ
า
ที่ควรจะใช้1อาทิตย์เนี่ยใช้ให้มันใน1ชั่วโมง
อ๋อ1 ชั่วโมงนวดไปเลย
อืม
ครับ
ให้หมดหลอดเลย
นี่คือที่มาของการแสดงประสิทธิภาพโดยให้เห็นชัดเจน
ครับ ครับ
ว่าครีมเนี้ยโลชั่นเนี้ยมันใช้ได้ผลแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
อืม
อืม
ครับแล้วหลังจากนั้น ก็เป็นการที่มีการนวดแสดงประสิทธิภาพกันต่อเนื่องมาเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นว่า
ค่ะ
ทำกันจนเป็นนิสัยหลายๆคนก็คิดว่ามันต้องนวดเท่านั้นถึงได้ผล
อื
อืม
ม
ซึ่งจริงๆเราลืมวัตถุประสงค์
มันมีทั้งเพียงทาพราเพียวด้วย
ครับลืม
ไม่ใช่นวดครั้งเดียวเพียวทันใจอย่างเดียว
ครับ ก็ลืมวัตถุประสงค์เดิมที่ว่าเราออกแบบมาเพื่อจะให้เป็นโลชั่นทาสบายๆเหมือนกับแต่งหน้าแต่ทุกเช้าทุกเย็นถ้า
ค่ะ ค่ะ
ก่อนออกไปทำงานเรานั่ง
เป็นกิจวัตรประจำวันของสาวๆอยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับก็ ปะหน้าทาแป้งแล้วก็
ค่ะ
ทาเอวสักใช้เวลาสัก 2-3 นาที
ต่อ
อืม
ตอนเช้าครับตอนหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ
ครั้งหนึ่งก็2ฝานะครับแล้วภายใน7 วันนะฮะก็รวมทั้งหมดก็14
ค่ะ
ครั้ง
ค่ะ
เราก็จะได้เอวที่ลดลงมาชัดเจน 3 เซนืนะครับ
อ ม ค่ะอาจารย์คะช่วงที่ผ่านมานะคะเราได้นำหญิงสาว4ท่านที่มีปัญหาในเรื่องของเอวหนาหน้าท้องเยอะแล้วก็ในส่วนอื่นๆอีกอย่างเช่นต้นแขนต้นขาเนี่ยเข้ามาลองใช้ผลิตภัณฑ์โลชั่นสูตร Slim Safe ของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ทั้ง4ท่านเขาก็ได้นำผลิตภัณฑ์ตัวนั้นกลับไปใช้ด้วยตนเองที่บ้านทาทั้งเช้าและเย็นเนี่ยนะคะทีนี้โซเบียจะย้อนกลับมาในคราวนี้นะคะเราจะมาดูปัญหาของพวกเธอเผื่อจะมาขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากอาจารย์พิเชษฐ์ดูว่าจะต้องมีการดูแลเพิ่มเติมยังไงบ้างเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงช่วงหน้าเนี่ยเรากลับมาดู VTR ของสาวๆทั้ง4ท่านกันเลยค่ะ
หญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วน กับปฏิบัติการลดกระชับเลือนร่าง เพื่อเอวเว้าเข้ารูป ลดลง 2-4 นิ้วใน 1 ชั่วโมง ด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทย ซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลก คุณจะได้เห็นวิธีการใช้ และรอดูผลได้ทันที พร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริง
ค่ะ ชื่อพัฒนันค่ะ ตุงครัตน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออ้อม ก่อนแต่งนี่เพียวรมเลยแหละ โอเคประมาณ25แต่ตอนนี้นี่2 25รวมกันแล้วนะเนี่ย แทบจะแบบเอวจะ40แล้วนะเนี่ย38เกือบ40แล้ว ซึ่งค่อนข้างที่แบบโอ้โหมันเยอะมากแบบว่าไปเจอเพื่อนๆที่ไม่ได้เจอกันนานนะ เฮ้ย เอ็งทำไมปล่อยอย่างนี้ แบบ อ้วนมากเลยแบบโหหมดสภาพเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหเฮ้ยเราแย่มากเลยนะเราหมดสภาพขนาดนั้นจริงๆนะแต่โอเคก็ยอมรับตัวเองอะเมื่อมาดูรูปกับสมัยก่อนกับปัจจุบันเนี้ย มันค่อนข้างที่จะผิดกันมาก ผิดกันลิบลับ โอเค มันแบบโอ้โหมันอ้วนมากอะอ้วนกว่าเดิมเป็นสิบสิบโลอะ
อาจารย์ครับเอวเคย25แต่ตอนนี้ปาเข้าไป38ถึง40 กรณีอย่างนี้จะยากง่ายยังไงครับสำหรับสูตรสลิมเซฟของเราเนี่ยครับ
เยอะมาก
ครับ
ค่ะ
ผมคงต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งฮะ จะเอาให้กลับมา25นี่เป็นไปไม่ได้แน่
เพราะเราปล่อยไปเยอะแล้วมันเหมือนเสื้อยืดนะ
ครับ แต่ถ้าครับ
ค่ะมันยืดไปแล้ว
มันยืดไปแล้วเนี่ยมันจะหดกลับเข้ามาคงไม่ได้มาก
แต่ถ้าจะออกมาลงอยู่มาอยู่ที่32
ค่ะ
34ผมว่าทำได้ง่ายๆ
อืม
นะครับ
เอาเป็นว่าสักประมาณ 4-5 นิ้วเป็นไปได้
เดือน2เดือนนะครับ
ใช่ไหม
อืม
งั้นจาก38ลงสัก5นิ้วก็เหลือ33
นี่เพียงทาเฉยๆนะครับ
ฮ่า
ค่ะ
เพียงทาเฉยๆนะครับไม่ต้องไปนวดไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะ
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าไม่ได้ยากจนเกินไปเพียงแต่ว่าอย่าไปหวังที่
ครับ
เท่าเดิม
25อีกเลย
เท่าเดิมนี่คงยากเป็นไปไม่ได้
25 นี่เธอก็ต้องออกกำลังกายหนักแล้วฮะแล้วก็พยายามจำกัดอาหารนะครับก็คืออย่ากินมากกว่าที่เราใช้นะฮะเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆนะอาจารย์เรื่องนี้เนี่ยอยากจะพูดนิดหนึ่ง
แค่นั้นเอง
คนบางคนเนี่ยพอไปเจออะไรก็ตามที่มีส่วนในการจะช่วยลดหน้าท้องลดเอวลดอะไรต่างๆเนี่ย มักจะมีความคาดหวังว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งวิเศษแล้วตัวเองก็ไม่ระมัดระวังอย่างอื่นเลย
ครับ
อืม
นะเช่น กลับบ้านก็นอนแผ่ไม่เคยออกกำลังกายอยากจะกินไก่ทอดอยากจะกินข้าวขาหมูก็ตามใจตัวเองโดยตลอดแล้วก็มาบอกว่าเนี่ย
ก็กินเต็มที่
ก็มีของช่วยแล้วว่าทำไมต้องมาระมัดระวังด้วยอันนี้คงไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์ครับ
ครับ ครับในโลกของความเป็นจริงของวิเศษอย่างนั้นไม่มี
ฮะ
นะฮะในโลกของวิทยาศาสตร์ก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าเราลดไขมันส่วนเกินลดความเพรียวลดความอ้วนตรงนั้นด้วยหลักวิทยาศาสตร์ลดอย่างไร
ฮะ ฮะ
แล้วถ้าตราบใดที่เรากินมากกว่าที่เราใช้มันไม่มีทางแล้วครับ
อื
ที่เราจะลดเพรียวลงมาได้
ม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ทำไมอาจารย์ต้องจัดการนวดให้คนเขาดูด้วยล่ะครับ
ก็เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจว่า คุณใช้ไปเถอะ7 วันเนี่ยคุณได้ผลแน่แต่ถ้าคุณไม่แน่ใจเราก็นวดให้คุณดู1 ขวดเนี่ยถ้าคุณใช้เนี่ยนะถ้าคุณใช้หมดใน1อาทิตย์มันก็เหมือนกับที่คุณนวดใน1วันนี่แหละ1
อืม
ทีนี้ตอนอาจารย์นวดเนี่ยคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะอาจารย์คัดสรรคนที่มันจะ
ชั่วโมงครับ
ลงได้มาหรือเปล่าหรือว่าอาจารย์นวดจริงๆทีละหลายคน
คือเราเคย ทำถึง30 คนนะอาจารย์
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อืมเยอะมากค่ะ
ก็เกิดก็สาเหตุที่เราทำ30 คนเพราะหงุดหงิดนะอาจารย์
ฮะ
หงุดหงิดจากการที่เขาหาว่าเราโกหก
อื
นะครับ
ม
เมื่อเขาหาว่าเราโกหกมากๆเป็นทุกขลาภของนักวิทยาศาสตร์นะอาจารย์
ฮะฮะ
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์นี่พูดโกหกไม่ได้
ฮะ
แล้วถ้าถูกกล่าวหาว่าโกหกโอ้โห คือ
ใหญ่หลวงเลยนะคะอาจารย์
โอ้โห มันเป็นคือ
คือถามอาจารย์ไงครับถ้าอาจารย์มานวดคนเดียวเขาบอกโอ้ยเนี่ยคัดมาแล้วคนเนี้ยนะอาจารย์ก็ต้องเอามาเยอะๆเลยทีละ 30
ครับ ครับ
ให้หลากหลายกันไปนะคะ
ก็ 30 คนเลยให้แต่ละคนคัดกันมาเลยนะฮะจากทั่วประเทศเลย
ลดทุกคนไหมคะ
นะฮะ ลดทุกรายครับ แล้วก็ทำเป็นอีเวนต์หนักเลย30เตียงนวด
อืม
ฮะ
พร้อมกันเมื่อ28กันยายนปี
ค่ะ
03นะฮะ
ฮะ
นะครับแล้วก็เราก็ทำแบบเป็นกิจลักษณะเลยนะฮะทำถูกต้องตามหลัก
ฮะ มีพยานไหมครับ
ครับมีพยานครับมีพยานมีคุณหญิงชัชนีจาติกวณิชมี Professor ชองเรนหยางซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์นานาชาตินะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีรองอธิการของมหาลัยหอการค้าไทย
ที่สำคัญต้องมีสื่อมวลชนมีไหมครับ
มีสื่อมวลชนมาประมาณ
อ่า
80 ท่าน
อ่
นะครับ
ต้องอย่างนี้
แล้วแถมยังมี NHK จากญี่ปุ่น KBS จากเกาหลี
อ่า
รอยเตอร์จากอเมริกา
อ่า
ทั่ว
อ่า
มาเป็นสักขีพยาน
โลกเลยนะคะ
ก็เพราะอาจารย์ได้มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้ว
ใช่ครับ แล้ววันนั้นผมก็ได้บรรยายหลักการลดรอบเอว
ครับ
แล้วก็ทำให้ กระชับสัดส่วนได้อย่างทันทีนะภายใน1
ครับ
ชั่วโมง แล้วก็เป็นรายการที่ออกทางสื่อนะครับ
ครับ
พอวันรุ่งขึ้นก็โอ้โหก็อึกทึกครึกโครมนะครับ นะฮะนี่คือสิ่งที่เกิด
อืม
อาจารย์คะแล้วอย่างเราได้สาธิตการนวดให้เขาดูมันได้ผลขึ้นมาจริงๆนะคะและทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะนำกลับไปใช้ด้วยตัวเองที่บ้านเราจะมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันไหมคะอาจารย์
ขึ้น คือกลับไปเนี่ยฮะถ้าสมมติว่าเราสบายๆนะ
ค่ะ
คือผมคิดว่า ปัจจุบันเนี่ย ชีวิตของคนเรามันก็มีงานยุ่งเยอะยุ่งเหยิงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
การที่จะมีต้องเจียดเวลาไป1 ชั่วโมงจริงๆมันจะไม่ใช่1 ชั่วโมงมันจะค่าเดินทางไปด้วย2-3 ชั่วโมงแต่ละครั้งเนี่ยผู้จะเอวลงไปสัก2-3 นิ้วเนี่ย บางครั้งมันก็ไม่ค่อยคุ้มอะนะสำหรับบางคน
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าโอเคเรามีสักขวดหนึ่ง สาวไทยยุคใหม่ มีสักขวดหนึ่งวางไว้บนโต๊ะเครื่องแป้ง เช้าขึ้นมาก็เทมาฝาหนึ่งแล้วก็ทนคลึงเบาๆให้มันรั่วให้มันทั่วนะฮะแล้วอีกฝาหนึ่ง2
ค่ะ
ครั้งก็ประมาณ2-3 นาที
อืม
ก่อนนอนก็ทำเช่นนั้นอีกนะครับ
ค่ะ
ก็วันละ2 ครั้งก็ประมาณ5-6 นาที
แต่ทีนี้ขั้นตอนของการใช้ตัวโลชั่นสูตร Slim Shape เนี่ยง่ายกว่านะคะ
ดูมันจะง่ายกว่านะครับ
ครับครับ
หมุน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 
อาจารย์ แค่2 ครั้งแล้วก็ใช้เวลาแค่2
ครับ
นาทีคือเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเป็น1 ชั่วโมงอย่างที่เราได้ดูการสาธิตนะคะ
ครับ คือ อย่างนี้ฮะสบีคืองานของเรามาทำมาเกือบ10 ปีแล้ว
ค่ะ
ฮะ
ตลอดระยะเวลา10 ปีเนี่ยเรามีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆสมัยที่ เรานวด30 เตียงตอนนั้นนะฮะ
ค่ะ
เราก็เฉลี่ยแล้ว30 เตียงแล้วลดไป2 นิ้วนะฮะปัจจุบันเนี่ย2 นิ้วเรื่องจิ๊บจ้อยละ
อ
เพราะมีการปื
อืม
ม
รับปรุงสูตร แล้วการที่เราต้องใช้เวลาสมัยก่อนเนี่ย แต่ละครั้งใช้เวลาสัก4 นาทีตอนเช้า4 นาทีตอนเย็นก็ 8 นาทีถึง10
ค่ะ
นาที
อืม
เดี๋ยวนี้ย่นเวลามาเยอะๆซึมเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพฉมังขึ้นนะครับ
ค่ะ
คือไอ้ตรงซึมเร็วนี่แหละที่จะทำให้เวลามันลดลง
ใช่
ครับ
เพราะว่าพอเราเทหนึ่งฝาใส่ในมือเราแล้วก็เราก็คลึงที่หน้าท้องเนี่ยถ้ามันยังไม่ซึมอยู่มันก็จะเห็นเป็นคราบเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเราก็จะต้องหมุนหมุน
ใช่
ครับ
หมุนหมุนจนกว่ามันจะเข้าไป
จนกว่าจะซึมหมด
ครับ
ใช่แต่พออาจารย์ปรับสูตรให้มันซึมเร็วขึ้นเนี่ยแทนที่จะต้องหมุน4 นาทีถึงจะหมดเนี่ยหมุน2 นาทีก็หมดแล้ว
2นาทีก็หมด
หมดละครับ
แล้วก็ได้เห็นผลดีกว่าเดิมด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ
ค่ะทีนี้นะคะยังมีอีกท่านหนึ่งค่ะที่มีปัญหาเกิดขึ้นที่เราได้นำเข้ามาสาธิตในครั้งก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าจะเป็นใครแต่ว่าปัญหาของอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นปัญหาที่หนักมากเลยเพราะว่า มีปัญหาน้ำหนักขึ้นสัดส่วนเปลี่ยนแปลงหลังจากการคลอดบุตรค่ะเป็นปัญหาหนักใจของคุณแม่หลังคลอดมากเลยนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะเรากลับมาชม
อืม ใช่
VTR กันค่ะสำหรับอีกท่านหนึ่งนะคะ
หญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วน กับปฏิบัติการลดกระชับเลือนร่าง เพื่อเอวเว้าเข้ารูป ลดลง 2-4 นิ้วใน 1 ชั่วโมง ด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทย ซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลก คุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ทันที พร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริง
ชื่อนุชลีวงศ์สุนทรนะคะอายุ 33 ก็ หนักประมาณ 45 นะคะก่อนที่จะท้องน้องคนแรกอะค่ะ แล้วก็เอวอยู่ที่ประมาณ 24 คือถ้าซื้อกระโปรงเอว24 มาคือต้องให้ช่างเขาล่นลงข้างละครึ่งเซนให้เหลือประมาณ 23 นิดๆนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะเกือบ29 30อะนะคะ ก็คือใหญ่ขึ้นเยอะอะค่ะ คือน้ำหนักจะขึ้นมาประมาณ10 กว่าโล ท้องแรกน้ำหนักขึ้นมา 26 กิโล ค่ะ แล้วพอคลอดน้องออกไปเนี่ยน้ำหนักก็ยุบลงมาหน่อยนึง พอประมาณ 7-8 เดือนก็ท้องอีกคนนึง แต่ว่าพอหลังจากที่คลอดน้องคนที่สองออกมาน้ำหนักก็ไม่ลดเลยอะค่ะค่ะ แต่ก็พยายามที่จะออกกำลังกาย ก็คือแต่เอ็มไม่ได้ออกแบบทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ เอ็มก็เลยมองว่าถ้าเราออกทุกวันมันน่าจะลด แต่ก็คิดว่าอย่างเอวอย่างหน้าท้องอย่างเงี้ยมันอาจจะยากนิดนึงอะ
เรื่องคลอดลูกแล้วรูปร่างเปลี่ยนไปนิดช่างจะเป็นปัญหาของผู้หญิงแทบทุกคนที่เป็นคุณแม่นะคะกรณีอย่างนี้เนี่ย สลิมเซฟของเราเนี่ยช่วยได้แค่ไหนยังไง
ครับได้แน่นอนครับอาจารย์ครับ แต่ว่าต้องเรียน ให้อาจารย์ทราบนิดหนึ่งว่า ถ้าคนที่เพิ่งคลอด
ค่ะ
ก็คงจะต้องใช้หลังจากที่หยุดป้อนนมบุตรก่อน
อ๋
อืม
นะครับหยุดป้อนนมลูกก่อนเพราะ
อค่ะ
ค่ะ
ว่าเราก็ไม่อยากให้สิ่งที่คุณแม่ได้รับไปส่งไปถึงทารก
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าคุณแม่อย่าใจร้อน
ครับ
ไหนๆคลอดลูกมารูปร่างแปรเปลี่ยนไปก็ต้องยอมรับการแปรเปลี่ยนพักหนึ่ง
ครับ
นะคะ
มันไม่สายเกินไป
ค่ะ
ไม่สายเกินไป
เลี้ยงลูกไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยกลับมาดูแลความสวยความงามเหมือนเดิมนะคะ
ครับ ครับ
อ่า
ครับแล้วเมื่อนั้น ตอนนั้นเนื้อจะนิ่มไปหมด
ค่ะ
ไขมันนิ่มมาก พวกนี้
อืม
ง่ายแหละใช่ไหมคะ
ง่ายมากเลย
อ่า
พวกนี้ลดพรวดพรวดพรวดเลยนะฮะ
ค่ะ
ว่าไม่ต้องนวดก็ยังได้นะคนกลุ่มนี้มีไขมันเยอะ
ค่ะ
ถ้านวดเราลงพรวดเลยนะครับแต่ว่ามันไม่มีจำเป็นหรอก
อืม
ทาเฉยๆนะทาเฉยๆวันละ2 ครั้งอย่างที่ว่าแหละแต่ถ้าใจร้อนอ่ะวันละ3
ค่ะ
ครั้งอ่ะถ้ามีเวลาเยอะๆนะฮะ
ก็จะดีนะคะ
ก็ใช้ทามันอยู่ที่บ้านนี่แหละ
ค่ะ
นั่งดูทีวีก็ทาไปเรื่อยๆนะมีเวลาว่างก็จับขึ้นมาทานะคลึงเบาๆมันก็ลงไปเองอ่ะไม่ต้องไปให้ใครนวดหรอก
ค่ะ
อาจารย์ขารายการของเราเนี่ยเคยนำเอาคนที่มานวด
ไม่ต้องไปเสียเวลาหรอก
แล้วเรานวดให้1 ชั่วโมงดูเนี่ย
ครับ
จนกระทั่งคนดูหลายคนนึกว่าเราจะนวดให้เขา
ครับครับ
นึกว่าจะรับนวดให้ด้วยนะคะ
คือตรงนี้คือความเข้าใจผิดที่เรา ที่เราผิดเองนะฮะ <laughs> เราไปสร้างสื่อที่เราทำให้เข้าใจว่ามันต้องนวด
เขาเลยนึกว่าเดี๋ยวเนี่ยเขาจะต้องมาให้เรานวดให้เขาแล้วล่ะแต่
ครับ
แต่เพียงเพราะว่าเราอยากจะพิสูจน์
มันไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่า ได้ผลจริงๆ
ใช่ครับ
คือเราพิสูจน์ว่าถ้านวดมันเร็วขึ้น
ใช่ไหมคะ ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดทามันช้าหน่อยนึงแต่อย่างที่อาจารย์พิเชษอธิบายไปไงคะคนเราเนี่ยไปนวด1
อืม
ชั่วโมงเนี่ยนะคะเดินทางไปที่นวดก็ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่
อืม
เดินทางกลับอีกชั่วโมงหนึ่งเบ็ดเสร็จ1
ค่ะ
ชั่วโมงใช้เวลา3 ชั่วโมง
3
ครับ
นะคะ
ชั่วโมง
เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนเรื่องของการที่ให้มันลดอย่างรวดเร็วทนเอานิดนึง
<laughs> ค่ะ
อืม
มันอาจจะ2 เดือนแล้วลดแต่ก็ไม่เป็นไรค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เช้า2 นาทีเย็น2 นาทีเช้า2 ฝาเย็น2 ฝาไปเรื่อยๆ
ครับ
สะดวกสบายด้วยทำด้วยตัวเองอะนะคะ
ใช่ครับก็คือว่า ผมมันนึกเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
นอกจากว่าเราทาเองแล้วมันก็จะเพรียวได้นะ ท้องลาย
ช่วยได้ด้วยเหรอคะ
จะหายไปด้วย
ค่ะอาจารย์คะแล้วอย่างนี้วิธีการใช้สำหรับผู้หญิงหลังคลอดบุตรเนี่ยแตกต่างกับผู้หญิงทั่วไปไหมคะ
ไม่ละครับธรรมดาธรรมดาเหมือนกันหมดเลยฮะ
อืม
ง่ายที่สุดเลยครับไม่ต้องมีวิธีพิเศษอะไรยังไง
ค่ะ
ขอให้ครีมซึมเข้าไปก็เพียงแต่ว่าอย่าไปทาที่กระดูกแล้วกันเพราะที่กระดูกไม่มีไขมัน
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ทาบริเวณที่มีไขมัน
ที่มีไขมัน
ครับ
แต่ถ้าที่ทราบมาเนี่ยถ้าเป็นมันนิ่มเนี่ยจะไปได้เร็วกว่ามัน
นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แข็งใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะคนเพิ่งคลอดบุตรนะอาจารย์ก็
อ่า
อืม
มีไขมันธรรมชาติที่สร้างขึ้นมาในระหว่างที่เราอุ้มชูทารกในท้องมันก็
อ่า
ค่ะ
แน่นอนนะครับกลุ่มนี้จะลดได้เร็วนะฮะแล้วก็จะเป็นกลุ่มที่
ค่ะ
นักนวดเนี่ยเขาชอบนะ
ค่ะ
เขาจะโอ้ยมันเห็นผลชัดเจน
มันเห็นผลชัดเจนไหม
เหมือนงานง่ายของเขาด้วยนะคะอาจารย์
ครับ
ไม่แต่ตรงนี้มันก็ต้องทำให้คนรู้ด้วยนะอย่างบางคนเนี่ยพอทำไปช่วงที่เป็นมันเหลวเนี่ยเขา
แต่
ค่ะ
จะลดลงไปง่ายใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วพอเขาทำไปสักพักเนี่ยมันเหลวเขาหมดละเหลือแต่มัน
ครับ
ค่ะ
แข็งเขาบอก
ช้าลงแล้วอืม
มันไม่ได้ผลนะเพราะตอนนี้ไม่เห็นจะลงเลย
อืม
เหมือนคงที่แล้ว
เขาลืมนึกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงที่เขาลงเร็วเนี่ยเพราะเป็นมันนิ่ม
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่พอเป็นมันแข็งเนี่ยมันไม่ลงเร็วแล้วแต่เขาเกิดความเข้าใจผิดว่า
ครับ ครับ
มันไม่ได้ผลละมันไม่ใช่มันเป็น
อือฮึ
ค่ะ
เรื่องของสรีระของเขาที่เขาไม่มีมันเหลวเหลือแล้ว
อืม
ครับครับ ส่วน
ทีนี้
ใช่ไหมคะ
ที่เหลื
ก็ต้องดูแลอย่างต่อเนื่อง
อน้อยๆเนี่ยมันจะยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้น
อืม
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันอย่างเอาง่ายๆเวลาเราซื้ออาหารมาเนี่ยถ้าเราไปดูไอ้ตรงมันเหลวเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
มันหั่นง่ายมันอะไรง่ายแต่พอมันแข็งเนี่ยมันหั่นยากมากมันก็
ครับ ครับ
ใช่มันเหมือนมันหนาแน่น
เหมือนกัน
ครับ
กว่านะคะอาจารย์ใช้แค่5
ใช่
นาทีเช้าเย็นเนี่ยมันน้อยไปหรือเปล่าคะอาจารย์
คือถ้าอยากจะให้เร็วก็ใช้ให้มันมากขึ้น
อืมคือว่างเมื่อไหร่ก็ใช้ไปใช่ไหมคะ
นะตรงมันครับ คือเราต้องการออกมาให้มันสบายสบายอ่ะนะ
อืม
ให้การลดไขมันส่วนเกินเป็นความเพลิดเพลินของชีวิต
อ๋อ
<laughs>
ดูสบายขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ครับ สบายสบาย
ค่ะ
แต่คนบางคนเนี่ย จะเร่งโดยไม่รู้จักคิดชีวิตก็เลยหงุดหงิด
ไม่เป็นสุขเลยนะคะอาจารย์ไม่รู้จะทำตัวยังไงและทีนี้การทาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทาบ่อยขึ้นก็จะเห็นผลเร็วขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอยู่บ้านง่ายๆเรามีโลชั่นสูตร Slim Safe อยู่เนี่ยจะหยิบมาใช้เมื่อไหร่
ใช่ครับ
ก็หยิบมาใช้แล้วก็
นี่
ครับ
จะสวยขึ้น
สบีวิธีง่ายๆ
ค่ะ
นะคะ ขณะที่เรากำลังดูทีวี ก็มีไว้ข้างๆ
ครับ
อืม
เทใส่มือแล้วก็ดูไปก็คลึงไปคลึงไปพอเรารู้สึกว่ามือมันเริ่มฝืดๆแสดงว่ามันหมดแล้วก็เทใหม่
คลึงไปเรื่อยๆเทใหม่
แล้วก็จุดเนี้ยทำได้จริงๆ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะฮะ
คือเราจะเล่นสโลแกนกับผลิตภัณฑ์นี้ได้ค่อนข้างง่ายเพราะเป็นสิ่งที่ใช้แล้วมันเพลิดเพลินอะนะฮะเรามีสโลแกนว่าเพียงทาพาเพรียวไม่เชื่อก็นวดครั้งเดียวเพรียวทันใจให้ดู
ค่ะ ค่ะ
คนก็ถามว่าอ้าวตอนนี้ลดไป3 นิ้ว4 นิ้วแล้วฉันอยู่อย่างนี้ตลอดชีวิตหรือเปล่ามันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราก็บอกว่าเอาละสาวไทยทันสมัยยุคนี้เนี่ยควรจะมี1 ขวดตั้งไว้บนโต๊ะเครื่องแป้ง
ค่ะ
เพียงทาพาเพรียวนวดครั้งเดียวเพรียวทันใจมีไว้คู่กายจะได้เพรียวสบายตลอดกาล
โอ้สโลแกนสวยงาม
แหมเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ
ค่ะ
โอ้ยน่าเสียดายเวลาเราหมดแล้วอะแต่ว่าเรายังคุยกับอาจารย์ยังไม่สะใจเลยคงจะต้องคุยอะไรกันเพิ่มเติมนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดตอนนี้ช่วงนี้เวลานี้ถ้าเกิดมีใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมแล้วก็จะทำให้มั่นใจอย่างที่บอกว่าเพียงทาพาเพรียวแล้วก็นวดครั้งเดียวก็จะเพรียวทันใจ
นวดครั้งเดียว
ถ้าเป็นสาวสมัยใหม่
ก็มีไว้คู่กายจะได้เพรี
มีไว้คู่กายก็จะได้สบายตลอด
ยวสบายตลอดกาล
เพรียวสบายตลอดไปเห็นไหมคะอันนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคนที่ต้องการดูแลรักษารูปร่างของตัวเอง
ค่ะ อาจารย์คะคราวหน้านะคะเรายังมีอีก2เคสค่ะที่จะมาขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะจากอาจารย์พิเชษฐ์ในเรื่องของการจัดการกับปัญหาเอวหนาพวกหน้าท้องต่างๆทั้งหลายเนี่ยนะคะว่าเราจะใช้โลชั่นสูตร Slim Safe นี้จัดการกับปัญหานี้ยังไงด้วยนะคะ
แต่อย่างน้อยที่สุดต้องจำนะว่าเอวหนาเนี่ย5 นาทีเช้าเย็นเห็นผลทันใจเนี่ย
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
เอาละครับวันนี้เรา3 คนลาก่อนละครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ